リー・ディクソン。
でしょうね。こういう一瞬の判断をとっさにできるのが素晴らしいです。
マンチェスター・ユナイテッド対アーセナル。
やはりこの前半の立ち上がりですよね。
はい。
ここで自分たちの流れ、いいカウンターでしたよね。これは選手も狙い通りでしょう。
ソン・フンミンへ。左サイドへ。ここはいいプレー。さあ、アーセナル、この大事な試合で貴重な。アレクサンダー・アーノルドから大きくサイドチェンジ。抜けるか。自分で行く。ソン・フンミン、ロバートソンからソン・フンミン。
And I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับเรายังอยู่ในช่วงของรีวิวเวลตันนะครับแพ็ค Epic English League Guardian วันนี้ขอนำเสนอตำนานแบ็คขวาทีมชาติอังกฤษและปืนใหญ่อาร์เซนอลลีดิกสันนะครับนี่เป็นร่างที่เขาเล่นให้กับอาร์เซนอลในฤดูกาล 1990 ถึง 1991 นะครับฤดูกาลนี้เนี่ยอาร์เซนอลคว้าแชมป์ลีกสูงสุดของอังกฤษนะครับผมซึ่งในตอนนั้นยังไม่ได้เปลี่ยนชื่อเป็นพรีเมียร์ลีกนะครับกุนซือของอาร์เซนอลในฤดูกาลนั้นยังเป็นจอร์จเกแฮมอยู่นะครับกองหลังเพื่อนร่วมทีมของลีดิกสันที่เป็นตัวหลักของอาร์เซนอลมีทั้งไนเจลวินเทอร์เบิร์นโทนี่อดัมสตีฟโบนะฮะ3ใน 4 คนรวมลีดิกสันด้วยนะครับเล่นในลีกเนี่ย38 เกมแบบไม่พักไม่ขาดสักแมตช์หนึ่งเลยนะครับเล่นเต็ม steam นะฮะถือว่าเป็นแนวรับที่อาร์เซนอลขาดไม่ได้เลยในยุคนั้นนะครับต้องบอกว่าการแข่งขันในลีกตอนนั้นเข้มข้นมากเพราะว่าสโมสรจากอังกฤษโดนแบนจากยุโรปไม่สามารถลงเล่นในทั่วยุโรปได้ก็เลยมาโฟกัสที่ฟุตบอลในลีกนะครับรวมถึงการแย่งชิงโควต้าฟุตบอลรายการยุโรปในฤดูกาลถัดไปของปีนี้ด้วยนะครับและอาร์เซนอลก็ทำสำเร็จนะครับคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกแบบแพ้แค่ 1 นัดเท่านั้นเองลีดิกสันเป็นแบ็คขวาตัวหลักของอาร์เซนอลในฤดูกาลนั้นนะครับลงเล่นครบทั้ง 38 เกมอย่างที่บอกไปนะครับผมขาดไม่ได้จริงๆนะฮะในเกมเนี่ยเป็นเวอร์ชั่นตำนานครั้งแรกนะครับในเกมก็จะเป็นสไตล์ defensive fullback หรือว่าแบ็คสายเกมรับแต่ว่าจาก teaser แล้วเนี่ยโอ้โหเติมเกมรุกไปแล้วตอร์ปิโดบก <laughs> มงทำประตูได้ด้วยนะครับบางคนก็บอกว่านี่เป็นแบ็คสายบุกนะแต่ทำไมเกมทำมาเป็นแบ็คสายรับเฉยเลยนะครับลีดิกสันยังร่วมงานต่อกับอาร์เซนเวนเกอร์แล้วก็ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกอีก 2 ฤดูกาลอีกด้วยนะครับในปี
すべての現地は晴れ、過ごしやすい気候の中行われるゲームです。
1997-98 และปี 2001-2002 นะครับผมรวมแล้วได้แชมป์ลีกสูงสุดกับอาร์เซนอลเนี่ย4 ครั้งด้วยกันนะครับผมชื่อเก่า
このゲームの解説はおなじみ元日本代表ミッドフィルダー北澤豪さんです。どうぞよろしくお願いいたします。
2 ครั้งและชื่อพรีเมียร์ลีก 2 ครั้งนั่นเองนะครับผมและเขายังติดทีมยอดเยี่ยมของลีกสูงสุดของอังกฤษ 2 ปีซ้อนด้วยนะครับผมนี่สวยๆไหมล่ะอันนี้อัพไปแล้วนะครับผมตัน 100สำหรับลีดิกสันนะครับอัพไปแล้วแบบ auto นะฮะอายุตอนนั้น 27 ปีสูง 175 เท้าหลักคือเท้าขวาตำแหน่งที่เล่นได้ก็คือแบ็คขวาตำแหน่งเดียวนะครับเล่นแบ็คซ้ายไม่ได้ อันนี้ค่าพลังแบบอัพ auto ไปนะครับให้ดูไส้ในก่อนนะครับว่าชอบหรือเปล่านะครับนี่เกมรับก็จะเด่นด้วยนะครับแต่ว่ามันก็ยังเด่นไม่สุดนะครับถ้าเกิดว่าอัพแบบ auto ยังไม่มีสีฟ้า แต่ก็กึ่มกึ่มปิ่มปิ่มจะเป็นสีฟ้าแล้วนะครับจุดเด่นของลี ดิกสันคือความเร็วครับ speed ใน 96 นะครับ speed ต้น 91 นะแล้วก็ความอึด stamina 97 ทั้งหมดทั้งมวลนี้ได้อันนี้ส่งมาจาก booster ด้วยนะครับผม booster ของลี ดิกสันนะครับผมคือ booster agility นะความคล่องตัวนะครับผมเพิ่มเรื่องของ speed นะ speed ต้น balance ทรงตัวนะครับผมแล้วก็ความอึด stamina นะครับก็บวกไปอย่างละ 2ทำให้มีจุดเด่นตรงนี้มากขึ้นเลยนะครับผมแต่ถ้าส่วนตัวผมนะครับผมมองว่าสำหรับแบ็กสายเกมรับ Defensive Fullback แบบนี้เนี่ยความอึดนะครับผมความเร็วจำเป็นไหมจำเป็นแต่มันไม่มากเท่า Offensive Fullback นะครับผมเติมเกมรุก แล้วก็วิ่งลงมาช่วยเกมรับนะครับผมอันนั้นน่ะสำคัญสำหรับความอึดความเร็วนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าเราจะอยากจะปรับค่าพลังให้มันเข้ากับสไตล์เกมรับนะครับผมขอ reset แล้วกันนะฮะต้นทุน 400,000 GP กด auto นำทางไป แล้วก็เดี๋ยวเราจะต้องลด lower body strength หน่อยนะครับผมเพื่อลด speed stamina ลงหน่อยนะครับผมรวมถึง speed ต้นด้วยนะครับผมตัว dexterity นะฮะก็ขอลดหน่อยนะครับผม dexterity จาก 8 เหลือ 7 แล้วก็ lower body strength นะครับผมลดลงเหลือ 11 แล้วกัน เราจะได้ progression point คืนมา 9 point นะครับ 9 point เนี่ย เราจะต้องเอาไปใส่ defending นะครับ เพื่อ up defending ให้มันเป็นสีฟ้าสวยๆ เพิ่มเกมรับขึ้นมาหน่อย ให้มันสมกับ defensive fullback นะครับ เพิ่ม defending เป็น 11 ไปเลยจ้ะ นี่ฮะ เพิ่มความดุดัน เพิ่มเกมรับช่วยเกมรับ ให้มันสวยๆ ก็จะเป็น 4 4 7 11 41 นะครับผมสวยๆไหมเดี๋ยวดูค่าพลังข้างในนะครับ ค่าพลังข้างในหลังปรับนะครับ ให้เป็นสายเกมรับนะครับ คุณยังไม่ต้องตัดสินใจก็ได้นะฮะ ดูเปรียบเทียบความชอบก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าเน้นสายเกมรับก็จะได้ทรงประมาณนี้นะครับผม นี่ฮะ ได้เกมรับนะครับ 88 90 92 91 ได้สีฟ้าเพิ่มมาถึง 3 อย่างเลยนะครับผม ถ้าเกิดกด auto ก็จะไม่มีสีฟ้าเลยนะครับ ได้เพิ่มเกมรับไปแต่สิ่งที่เราเสียไปนะฮะก็คือเรื่องของ speed ความเร็ว speed ต้น แล้วก็ stamina ความอึดซึ่งทั้งหมดทั้งมวลมันได้อานิสงส์มาจาก booster อยู่แล้วแต่ผมมองว่า defensive fullback นะครับผมอาจจะไม่ต้องใช้ stamina มากมายขนาดนั้นนะครับผมเราก็ต้องเสียสละนิดนึง ถ้าเกิดว่าอยากจะได้เกมรับมากขึ้นเท่านั้นเองนะครับผมแต่ว่าก็ยังเร็วอยู่นะนี่ยังเป็นสีฟ้าไม่ได้เปลี่ยนสเกลนะครับผมacceleration ก็ยังเป็น 90 อยู่นะครับผมความอึดก็ยังเป็น 95 95 นี่ก็ถือว่าถมถืดแล้วนะครับสำหรับ defensive fullback นะครับผมแต่เราก็ลองพิจารณาดูก่อนนะครับว่าชอบแบบไหนนะฮะ auto ก็แบบแรกนะครับ เน้นเกมรับก็แบบ 2 แล้วกันนะครับผมเปิดบอลก็พอใช้ได้นะครับผม ส่วนสกิลมี 10 สกิลเต็ม max เลยนะฮะ ถึงแม้ว่าจะมีสกิลที่มันอาจจะไม่ค่อยจำเป็นอย่างเช่นสกิลยิงไกล long range shooting นะครับ แต่ก็มีสกิลที่สำคัญของเกมรับมีครบนะ man marking interception blocker sliding tackle fighting spirit ก็มีรวมถึง pinpoint crossing ก็มีครับทุกคน เป็นแบ็กสายเกมรับก็จริงแต่บางครั้งอาจจะเติมเกมรุกขึ้นไปเปิด pinpoint ก็มีอยู่แล้ว แถมสกิล fighting spirit ก็มีอยู่แล้ว ผมมองว่าอาจจะไม่ต้องจำเป็นเปิดสกิลใส่สกิลเพิ่มเติมให้กับลีดิกสันเลยครับผมเพียวๆไปเลย คุณไม่ต้องใส่สกิลให้เปลืองเลยนะครับผม เอาจริงๆอาร์เซนอลเนี่ยก็มีนักเตะระดับ epic ระดับ big time นะครับผมที่เป็นตัวรับเนี่ยหลายตัวออกมานะครับผมไม่ว่าจะเป็นกลางรับปาติเวล่าเนาะจิลเบโตซินวาปาเอมเอลเปอร์ตีเดี๋ยวเปอร์ตีรีวิวให้รับชมกันเช่นกันนะครับผมแนวรับก็มีเยอะนะฮะโดยเฉพาะแบ็คขวาถ้าเกิดว่าเราเล่นเกมในสมัยนี้เล่นฟุตบอลในดูฟุตบอลสมัยนี้เนี่ยก็อาจจะนึกถึงโทมิยาสึใช่ไหมที่เป็น big time แล้วบางคนเอาไปเล่นเป็นแบ็คขวาตึงๆนะครับผมแต่บางคนก็จับเล่นเซนเตอร์แต่ถ้ามองหาแบ็คขวาอาชีพโดยกำเนิดเลยนะครับลีดิกสันอาจจะเป็นคำตอบของคุณก็ได้นะครับผมแบ็คตัวนี้
さあ、チェルシー戻りました。ハーランド。さあ、どうだ、シュートもう終わらせません。
มีทั้งความอึดนะครับมีทั้งความเร็วนะฮะที่สำคัญเน้นเกมรับนะครับผมหลายครั้งถ้าเกิดว่าเราทำเกมรุกขึ้นไปนะครับไม่ว่าคุณจะเล่นบอลสไตล์ไหนก็ตามนะครับผม
今日これが初めてのコーナーキックです。クロスを外れはしましたが、鋭いシュート。
よろしくお願いします。
Defensive Fullback น้อยครั้งมากที่จะเติมขึ้นไปยกเว้นเรากดชิ่งวิ่งนำทางขึ้นไปนะครับเขาจะเติมขึ้นไปนะครับบางทีวิ่งมาครึ่งสนามแล้ววิ่งย้อนวิ่งย้อนนั่นคือข้อจำกัดนะครับถ้าเกิดว่าเราจะทำเกมบุกนะครับแต่ในทางเดียวกันถ้าเกิดว่าคุณชอบแบ็ก
まず前半見ていきましょう。アーセナル。さあ、リバプール、先制シュート。こぼれたところを押し込む。
สายเกมรับอันนี้ไม่ได้มารีวิวปีเตอร์ชไมเคิลนะครับแต่ว่าเซฟอุตลุดเหมือนกัน
キーパー止めた。いや、ショボスライ。
<laughs> มารีวิวรีเด็กซันนะแต่ว่าปีเตอร์ชไมเคิลนี่คือขโมยซีนหลายช็อตมากเซฟลูกยากๆให้เห็นเยอะเหมือนกันนะครับผมนี่จังหวะวิ่งไล่ครับวิ่งไล่วิ่งไล่ไม่ยากนะครับแต่ไม่ใช่ว่าวิ่งตามทันได้ทุกช็อตเลยนะครับวิ่งไม่ยากเพราะอะไรครับเพราะเขาไม่หลุดตำแหน่งนะครับ
ボールはソン・フンミン来ましたよ。裏をこのセカンドボールは硬いディフェンス、
ระยะทางในการวิ่งจากปีกหรือกองหน้ามันไม่ยาวเท่ากับ
イー・ディクソン、セットキングを置きます。
offensive fullback ถ้าเกิดว่าคุณไปเอาพวกเตโอเอนองเดสนะครับผมอัลฟอนโซเดวิสแบ็กซ้ายนะ
自分で行く。ソン・フンミン、
พวกแบ็กสายบุกอะแบ็กสายบุกแล้วเวลาวิ่งตามโอเคมันวิ่งตามเร็วก็จริงแต่ระยะทางมันวิ่งไกลนะฮะเพราะว่า
左サイド上がっていきます。スペースを使う。裏へ届くか。
เป็นสายบุกไงแล้วก็เติมเกมรุกไปแล้วก็โดนโต้กลับนะครับแต่ลีดิกสันนี่คือไม่ได้เติมนะฮะไม่ได้เติมปุ๊บเนี่ยยืนประจำการอยู่ตำแหน่งแบ็กขวานะครับเหมือนมีเซนเตอร์เพิ่มอีกคนหนึ่งนะครับดูฮะ
ソン・フンミンへ。ソン・フンミン。ここは競り勝ちます。ファーストからソン・フンミン。
มันหลุดยากนะครับ
ここでファールがありました。
คือถ้าเป็นแบ็กบางทีแบ็กตัวอื่นนะแบ็กเกมบุกกับบางที เราทำเกมบุกไปโดนสวนมานี่คือมันไม่อยู่ในตำแหน่งแบบนี้ที่จะมาเข้าสกัดเข้าตัดบอลได้นะครับผมแต่สำหรับ
さあ、左へ預けて
ลีดิกสันเนี่ยเราเพิ่มเกมรับไปด้วย1นะแล้วก็สไตล์เป็น defensive fullback ด้วยนะครับผมทำให้เนี่ยโดนเจาะทางซ้ายเดี๋ยวทางขวาลำบากมากนะครับเนี่ยโดนดักโดนอะไรหมดนะครับถ้าเป็นแบ็กตัวอื่นเกมรุกนะครับผมโดนแทงแบบนี้หลุดบ่อยมากนะครับ
ハーラン ドへのボール。スルーパスを狙う。これはつながりません。
บางทีเราอาจจะไม่ทันสังเกตนะครับแต่ว่าแบ็กสายเกมรับแบบนี้ช่วยเราเล่นเกมรับได้ดีมากๆนะครับใครที่ต้องการ safety นะ safety ตำแหน่งปีกซ้ายของฝั่งตรงข้ามหรือแบ็กขวาของเรานะครับผมเล่นใช้แบ็กสายเกมรับแบบนี้น่าสนใจเหมือนกันนะครับเนี่ย
イー・ディクソン。さあ、サラ。このパスを防ぎます。
เติมขึ้นไปแล้วก็อาจจะมีจังหวะที่เรากดวิ่งนำทางขึ้นไปแล้วเขาจะรีบลงมากนะครับผมพอเราปลด
0対0のまま後半に入ります。
cursor ปุ๊บเขารีบลงทันที ตามสัญชาตญาณนะครับผมขึ้นไม่สุด แต่ก็จะมีข้อจำกัดนั่นคือเกมรุกนั่นแหละครับผมเกมรุกเนี่ยเติมขึ้นน้อยนะครับทำให้มิติในการเข้าทำจากแบ็คเราน้อยเกินไป เราอาจจะไปใช้เป็นแผนที่มี LMF RMF นะครับผมเป็น wing back เสริมช่วยอะไรเงี้ยก็ได้เหมือนกันนะครับแล้วก็เอาแบ็คเนี่ยยืนเกมรับไปเลยนะเล่นสายเกมรับไปเลยสำหรับแบ็คนะครับผมตัวเกมรุกก็จะให้ wing back หรือว่าตัว LMF RMF หรือปีกสูงไปเลยเนี่ยช่วยทำเกมรุกริมเส้นไปนะครับแต่ถ้าเกิดมีจังหวะที่ได้เติมขึ้นไปได้เปิดขึ้นไป การเปิดก็ไม่ได้ขี้เหร่นะครับคือแบ็คสายเกมรับบางคนเนี่ยถ้าเกิดมีจังหวะได้เปิดเปิดไม่แม่นเลย แต่สำหรับลีดิกสันเนี่ยมี pinpoint อยู่แล้วนะครับค่าพลังเกมเปิดบอลก็ไม่ได้ขี้เหร่นะครับเพราะฉะนั้นถ้ายามจำเป็นได้เปิดก็เปิดได้นะครับผมถ้าจะให้ผมเปรียบเทียบนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับอเลสซานโดคอสตาคูต้าไหมนะฮะ เป็นแบ็คขวาสายเกมรับเหมือนกันแต่คอสตาคูต้าเนี่ยก็สามารถยืนเซนเตอร์ได้ยืนแบ็คซ้ายได้ อันนั้นอรรถประโยชน์นะครับผมตัวฟรีที่น่าใช้เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเปรียบเทียบกับจูเซเป้แบโกมี่ก็จะอารมณ์คล้ายๆกันนะครับ มีความเร็วมีความอึดนะฮะมันจะ pattern คล้ายๆกันนะครับ แต่ว่าอาจจะแตกต่างเรื่องของ passing เรื่องของ dribbling เรื่องของการช่วยเกมรับนะฮะการเข้าสกัดบอลนะครับผมก็มีความแตกต่างกันบ้าง เล็กน้อย แต่ถ้าเกิดคุณได้เคยใช้นักเตะตามที่ผมบอกไปมันจะอารมณ์สไตล์การวิ่งคล้ายๆกันเลยนะครับผม แต่ถ้าเปรียบเทียบกับนักเตะยุคปัจจุบันที่เป็นแบ็คขวาสายเกมรับอย่างอารอนวานบิซาก้าก็จะเป็น แบ็คขวาที่มีความเร็วนะครับ มีความเร็วมีความอึดเหมือนกันแต่ว่าบิซาก้าจะเปิดบอลไม่แม่นลีดิกสันก็จะเปิดบอลแม่นกว่านะครับแต่บางคนไม่ได้สนใจเรื่องของการเปิดบอลเพราะว่าเน้นเกมรับอยู่แล้วนะครับผมการเข้าปะทะบอลเอาความรู้สึกที่เล่นนะครับผมคิดว่า เขาแทบจะไม่เติมเกมรุกเลยนะครับ ยกเว้นเรากดวิ่งนำทางไปแบบนี้นะฮะถ้าเราไม่ได้เน้นเกมรุกนะครับผมมีแบ็คขวาแบบนี้ไว้ในทีมนะครับผมพอหลุดตำแหน่งปุ๊บเนี่ยวิ่งตามก็ทันนะครับเพราะระยะมันไม่ได้ไกลมาก พอวิ่งตามทันปุ๊บเข้าสกัดบอลก็ดีนะฮะมันอาจจะไม่ได้ดีเท่าเซนเตอร์ที่มีความดุดันสูงยืนเกมรับจ๋าๆไปเลยนะครับอาจจะไม่ถึงขนาดนั้นนะครับผมแบ็คเนี่ยมันต้องมีความ สมดุลรักษาสมดุลนิดนึงนะครับคือไม่ใช่ว่าเก่งอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับแต่ผมชอบตรงที่เขาไม่หลุดตำแหน่ง แทบจะไม่หลุดตำแหน่งนะครับและบางครั้งนะครับผมเท่าที่สังเกตไม่ค่อยหุบเข้าในด้วยนะเท่าที่ผมสังเกตนะครับบางคนชอบเลยนะแบ็คที่ไม่ค่อยหุบเข้าใน จะเป็นแบ็คที่ประกบปีกได้ดีมากๆนะครับผมเวลาปีกได้บอลปุ๊บเนี่ยแบ็คมันอยู่ในตำแหน่งปุ๊บเนี่ยปีกเล่นยาก ไม่รู้จะไปยังไงกระชากก็ลำบากนะครับเรารอ match up เรารอดักแบบนี้เรารอ pressure รอจังหวะแบบว่าปีกจะ double touch เมื่อไหร่นะครับผมทำให้เราเล่นเกมรับง่ายขึ้นนะครับหงุดหงิดน้อยลงนะครับบางทีหงุดหงิดว่าเฮ้ยแบ็คหลุดอีกแล้วว่ะแบ็คหลุดอีกแล้วว่ะถ้าเกิดว่าคุณเจอปัญหาแบบนั้น คุณลองใช้แบ็คสายเกมรับแบบนี้นะครับผมจะช่วยได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับผมเกมรับที่ดีนำมาซึ่งเกมรุกที่ดีด้วยนะครับผมดักบอลได้เปิดเกมรุกได้ แล้วก็เป็นประตูได้เช่นกันนะครับแน่ <laughs> ดูครับไม่หลุดนะฮะยืนอยู่ตรงนั้นแหละนะครับรอจังหวะพุ่งพรวดเข้าหาบอลนะครับแต่ไปพรวดเกินไปต้องรอดูจังหวะด้วยนะครับผมส่วนการช่วยในลักษณะแบบอื่นนะครับอันนี้ก็สุดวิสัยนะ
これはつながりません。マンチェスターT、2 本目のコーナーキック。
<laughs> เข้าไปได้ยังไงก็ไม่รู้บอลฟรีคิกเข้าประตูไปเฉยเลยตัวเฝ้าเสา
に押し込みました。
<laughs> ลอดขาด้วยนะครับ
キーパーからのこぼれ球をイメージできてたんでしょうね。
การหุบเข้ามาช่วยเซนเตอร์ก็มีบ้างบางครั้งนะครับตามจังหวะสมมุติว่าแบ็กซ้ายหลุดเซนเตอร์จะเข้าไปซ้อนพอเซนเตอร์เข้าไปซ้อนถ้าบอลมาตรงกลางนะครับแบ็คขวาเราจะไปซ้อนอีกทีหนึ่งทำให้มันจะหลุดเป็นขบวนอันนั้นอย่าไปโทษนักเตะแบบส่วนตัวนะครับต้องดูที่
こういう一瞬の判断をできるのが素晴らしいですよね。
これは見事なカウンターが決まりました。
การเล่นของเราด้วย ดูที่แผนการเล่นดูสไตล์การเล่นของเราด้วยนะครับผมแต่ถ้าก็ว่ายืนประจำ
北澤さん、どうご覧になりますか。
いいカウンターでしたよね。
การแบบนี้แล้วโดนแบบบิวอัพทางขวาแบบนี้เราตั้งเกมรับง่ายมากนะครับแต่มันก็เหมือนดาบสองคมแหละครับอย่างที่บอกได้เกมรับแต่ก็จะเสียเกมรุกนะครับผมมิติในการเข้าทำริมเส้นฝั่งขวาเราก็จะน้อยลงไปทั้งนี้ถ้าเกิดว่าจะให้เหมาะสมสุดนะครับเราก็ไปเลือกใช้แผนที่เน้นเกมบุกโดยปีกต่ำหรือว่าปีกสูงซะมากกว่าที่จะใช้แบ็กเติมนะครับใครเปิดได้ก็ลองไปใช้ดูนะครับผมสเกลค่าพลังก็อยู่
前線は常に狙っていないと反応できないですからね。チーム全なかったですよね。どんなチームが相手の動きは全て競争、どんなエリアを増やすことが必要でしょうね。ただ攻撃をやりきってしまうクオリティはやはり求められるでしょうね。
ここは笛が鳴ります。
ตัน100นะครับก็ความเก่งกาจก็ประมาณค่าพลังนี้เลยนะครับโอเคนะครับสุดท้ายนี้ขอขอบคุณคุณเชลด้วยนะครับที่ให้ยืม ID รีวิวนะฮะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องยังไม่ได้กดติดตามช่อง bomzaghi4 ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้ลี Dixon ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
はい。
ท่านผู้ชมสามารถกด #รีวิวเวลตันด้านบนเพื่อเลือกดูการรีวิวเวลตันคลิปอื่นได้เลยครับ
I've changed for the better this time.
ありました。
I thought I would never be fine.
裏を狙 うハーランド。さあ、どうだ、シュート。
I strive just to say I'm alright.
デブライネからハーランド。
And for the first time in a long time, I'm alright.
ビ エラ。
I've seen a lot of change, been through a lot of pain.
フィル・フ ォーデンへ。
Some things are not the same as they were a year ago. But all